สวัสดีพี่น้องนะครับ ทุกหม่องทุกบ่อนทุกที่นะครับ ทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศนะครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงนะครับนะ ราคาวัวล่าสุดนะครับ รุ่งหรือร่วงพี่น้องนะ ผมจะแยกเป็นงัวลอยเลี้ยงนะครับ งัวชาวบ้านซื้อเลี้ยงนะครับ งัวแดง แล้วก็งัวเนื้อนะครับ ผมแยกนะครับนะ เนี่ย ตัวผู้สองตัวที่ผมถ่ายนะครับ ตัวหนึ่งตัวสองนี่ นายฮ้อยบอกเลยนะครับ รีบเทขายนะครับ เดี๋ยวสิเอาเงินบ่ทันนะครับ นั่นหมายถึงนะครับ ราคาจะร่วงกว่านี้นะครับ ต่ำกว่านี้นะครับนะ นี่แค่งัวอ้วนนี่พี่น้องนะ งัวอ้วนเอาไว้ทีหลังพี่น้องนะ มาพูดถึงงัวเลี้ยงก่อนพี่น้องนะ งัวเลี้ยงนะครับ งัวแดง งัวค่านิยมของคนอีสานนี่ครับนะ ที่รู้ๆ กันนี่ครับนะ เมื่อก่อนเคยราคาดีนี่ครับนะ บ่ว่าสิเป็นงัวสาวนะครับ งัวแม่ลูกนะครับ 20,000 กว่า 20,000 กว่านะครับ 30,000 นี่บ่ต้องพูดถึงนะครับนะ หมื่นกว่า 20,000 กว่า แม่ลูก หมื่นกว่า 20,000 กว่านี่ครับนะ ตามที่ผมขึ้นเป็นตัวหนังสือเลยพี่น้องนะครับ ราคาร่วง ราคาต่ำลงมานะครับ 2,000 บาทถึง 3,000 บาทนะครับ นะ นายฮ้อยนะครับ พูดนะ ทางตลาด เมื่อทางคนซื้อเลี้ยงก็รู้นะครับนะ ราคาถอยลงต่ำลงนะครับ งัวเลี้ยง 2 ถึง 3,000 บาท นายฮ้อยก็เลยเทขายนะครับ เพราะว่าถ้าเงียบ บ่มีคนซื้อนี่ ราคาก็สิต่ำกว่านี้พี่น้องนะครับ เพราะว่าลอยเลี้ยงเพิ่นบ่ซื้อนะครับนะ ต้องใช้หนี้ใช้สินแล้วล่ะพี่น้องนะ จั่งสิกู้จั่งสิยืมมาซื้องัวใหม่นะครับนะ ปีใหม่นี่ก็ใช้จ่ายเงินนะครับ บ่ได้ซื้องัวนะครับนะ นี่คืองัวเลี้ยงนะ มาพูดถึงงัวเนื้อนะครับนะ งัวเนื้อยังทรงๆ นะ ส่วนตัวผมนะครับ นี่เป็นส่วนตัวที่ผมเข้าตลาดนะครับ ผมก็มาคิดมาวิเคราะห์ แล้วก็มาทำคลิปบอกนะครับ บางคนก็ให้ราคาดีอยู่พี่น้องนะ 10 คนก็สิให้ดีอยู่ประมาณหนึ่งถึงสองคนนะครับนะ อย่างตัวผู้ตัวนี้ 26,000 นะครับนะ 26,000 ก็ถือว่าราคาดี เพราะว่าผมเบิ่งแล้วฮู้ออกนะครับนะ เนี่ยผมไปยืนถ่าย เจ้าของงัวนี่ยิ้มนะ เบิ่งการพูดคุย เบิ่งเว้าแซวเว้าแหย่กันเฮฮาปาร์ตี้ก็ฮู้นะครับนะ ว่าเพิ่นได้ราคา เพิ่นก็เว้าแซวๆ กันอยู่นะครับ โอ้ ได้ราคาดี ได้ราคาดีว่านะครับ เนี่ย ผู้ตัวนี้ 26,000 นะครับนะ บางคนก็ให้ราคาดี ช่วงเพิ่นซื้อแข่งกันนะครับนะ ช่วงมาเลเซียเข้าพร้อมกันนะครับ กัมพูชาเข้า เวียดนามเข้าเนี่ย เพิ่นซื้อแข่งกันแย่งกันซื้อนี่นะครับ ราคาก็สิดันขึ้น 2-3 พันอยู่สำหรับงัวเนื้อนะพี่น้องนะ แต่ก็บ่เกินนี้นะครับ ขึ้นก็บ่เกิน 2-3 พันนะครับนะ ลงก็บ่เกิน 2-3 พันนะครับ งัวเนื้อก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ข้อดีของงัวเนื้อคือเขาซื้อขายกันทั้งปีพี่น้องนะ คนบริโภควัวกันทั้งปีนะครับนะ ตลอดนะ งัวเนื้อนี่ซื้อขายกันทั้งปีข้อดีนะครับ เวลาขายก็ง่ายกว่างัวเลี้ยง งัวลอยเลี้ยงนี่เวลาอยากขาย อ้ายนะครับ บอกให้ฟังนะครับ อยู่สำโรงทาบนะครับ ชาวบ้านโทรมาหาสี่สาย มาให้ไปซื้องัวนะครับ อ้าย แล้วก็บ่ไปพี่น้อง เพราะว่าซื้อมาแล้วมันขายบ่ได้นะครับ ซื้อมาขายบ่ได้ มันก็บ่ไปนะ ในคอกเพิ่นก็ยังอยู่ เพิ่นว่า ยังคอกอยู่ก็เต็มอยู่นะครับ ก็เลยบ่ไป นี่คืองัวลอยเลี้ยงนะครับนะ งัวแดง แต่ถ้าเป็นงัวเนื้อบ่เนี่ย เพิ่นอาจจะไปนะครับนะ แต่ก็จะให้ราคาบ่สูงนะครับ เพราะว่างัวเนื้อก็บ่ได้ขายดีมากนักนะครับนะ แต่มีราคานะ ถ้าเจ้าจะขายก็คือได้ขายนะครับนะ ได้มีราคาให้ทุกตัวนะครับ งัวเนื้อนะครับ แม้กระทั่งงัวแดงงัวเลี้ยงกันพี่น้องนะ มีราคาให้ เขาก็ให้ราคาเนื้อแหละครับนะ เขาให้ราคาเนื้อนะ เขาให้ราคาเนื้อ นี่คือราคาล่าสุดนะครับนะ งัวลอยเลี้ยงก็ร่วง 2-3 พันนะครับ งัวเนื้อก็ยังทรงๆ อยู่นะ ทรงๆ อยู่ บ่ได้ถอยแฮง แล้วก็บ่ได้ขึ้นแฮงนะครับนะ ก็คือผมบอกไว้ครับ ถ้าขึ้นก็บ่ขึ้นเกิน 2-3 พันนะครับ งัวเนื้อนะครับ เพราะว่าเพิ่นอ่านเป็นกิโล เพิ่นก็คูณเข้าไปอยู่นะครับนะ ผมเห็นหลายคนหลายเจ้าที่ซื้อนะ เพิ่นอ่านตัวนี้ 300 กิโลละ 60 มันก็ให้ไป 18,000 จังซี้นะครับ มันก็ประมาณนี้นะ งัวเนื้อบ่ได้สูงดอกพี่น้อง 60 65 ทำนี้ครับ งัวเนื้อ นอกจากชาโลเล่ ชาโลเล่ก็ 70 อยู่นะครับ 70 อยู่ ชาโลเล่ งัวไขมันแทรกนะ รสชาติดีนะ แต่ราคาสูงกว่างัวบราหมันนะครับ งัวชาโลเล่ บีฟมอเตอร์ แบงกัสหมู่นี้ งัวดำนะครับ งัวน้ำตาลหมู่นี้นะครับ ราคาจะดีกว่า คลิปบางเช้าก็ได้ปล่อยไปนะครับนะ ลองหันมาเบิ่งนะครับ พี่น้องเคยเลี้ยงงัวแดงงัวลอยเลี้ยง ลองหันมาเบิ่งงัวเนื้อนะครับ อย่างน้อยๆ ก็เวลาขายก็ง่ายนะครับ ซื้อขายกันทั้งปี อย่างน้อยเลี้ยงไปแล้ว ลงทุนไปแล้วก็มีคนซื้อนะครับนะ มีราคานะ บ่คืองัวแดงอยากขายก็บ่ได้ขาย เพราะว่าบ่มีคนซื้อนะครับ งัวลอยเลี้ยงนะ งัวแดงนี่แหละก็ลองหันเบิ่งครับนะ ลองเปลี่ยนเบิ่ง มันคล้ายๆ ยกตัวอย่างก็คือเฮาปลูกมันสำปะหลังนี่ครับนะ มันสำปะหลังกิโลบ่ดี โลละ 2 บาทจังซี้ก็ลองหันไปปลูกอย่างอื่นเบิ่งนะครับนะ ลองหันไปเฮ็ดอย่างอื่นเบิ่งที่ราคาดีนะครับนะ แต่บ้านเฮาคันเห็นเขาปลูกหยัง เห็นกันได้หลายๆ แล้วก็ปลูกนำกันนะครับนะ ก็เฮ็ดนำกัน ทำให้สินค้าล้นตลาดนะครับนะ พืชผักสวนครัวกันพี่น้องนะ บักพริกพวกนี้ ผักชี หอม กระเทียมนี่แหละนะ เห็นกันปลูกก็ปลูกนำกันหลายๆ ทีนี้ล้นตลาดนะครับ ส่งออกบ่ได้ ขายบ่ได้ ราคาก็ร่วงนะครับ งัวคือกันเลยพี่น้องนะ งัวนี่พากันเลี้ยงหลายๆ หลายๆ นี่ ประเทศไทยมี 10 ล้านตัวนะครับ งัวนะ บริโภค 1.2 ล้านนะครับ ต่อปีนะครับ ส่งออกบ่ได้เยอะเลยนะครับนะ งัวเหลือหลายนะครับ 8 ล้านกว่าตัวนะครับนะ นะครับ อิหยังก็ซ่างนะครับ ที่มันล้นนะครับนะ ราคามันก็ต่ำ มันก็ตกนะ ทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างนะ อิหยังที่มันล้นมันเยอะ มันก็พ่อค้าคนกลางเขาก็กดราคานะครับนะ กดราคาได้นำนะ นี่คือยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ เข้าใจง่ายๆนะครับนะ คันงัวมันคิดว่ามันไปบ่ได้จั่งซี้นะครับ คือว่าเมื่อยนะครับ บ่คุ้มจั่งซี้ พี่น้องก็หันนะครับเด้อ หันไปเปลี่ยนเบิ่ง เฮามีความถนัดทางด้านใดนะครับ เฮามีความรู้ความสามารถทางด้านใดนะครับ เฮาก็ลองไปเฮ็ดทางด้านนั้นเบิ่งพี่น้องนะ เลี้ยงปู เลี้ยงปลา เลี้ยงกบ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ หมู่นี้ได้หมดนะครับนะ เลี้ยงได้หมดนะ อันใดที่มีราคา ที่มีรายได้จุนเจือครอบครัวนะครับ เลี้ยงได้หมดนะครับ ผมก็อัดคลิปอยู่ไกลถนนแน่ เสียงก็รบกวน ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก็พอเบิ่งได้อยู่นะครับ พอฟังได้ พอฟังได้นะครับ นี่คือภาพประกอบนะ ภาพประกอบนะครับ มาถ่ายคลิปเลยพี่น้อง มื้อนี้บ่ฮู้ว่าจะประมาณสองคลิปสามคลิปนี่แหละนะครับ เดี๋ยวก็ได้ไปหยอดน้ำกรดแหละ เมื่อกี้ก็เพิ่งเก็บยางเสร็จนะครับนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ